วันนี้เกิดเรื่องใหญ่ทุกคนโคตรใหญ่เลยเราต้องหยุดฝน นี่แม่ไม้มาแล้วครับปักเลย1 2 3ทับทิม กด subscribe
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 ให้ถึง5 ล้าน
สวัสดีครับผมเอกภาณุ Epic Time นะฮะวันนี้เกิดเรื่องใหญ่ทุกคนโคตรใหญ่เลยรู้ไหมคืออะไรครับฝนมันตกทุกคนดูดิโอ้โห คือดูตกไม่หยุดไม่หย่อนฮะผมจะถ่ายคลิปเนี่ยดูดิน้องๆเขาเตรียม prop ผมเล่นกิจกรรมดูดิครับมันไม่ได้ถ่ายอ่ะคือทำไงดีครับทุกคนอยากถ่ายคลิปอะครับ เงียบหมดเลยเฮ้ยอยากถ่ายคลิปเว้ย
ไปไม่ได้ฝนตก
เราจะรอเวลาเหรอครับทีม
เอ้า
เฮ้ยใส่เพลงตื่นเต้นดิเราจะรอเวลาเหรอวะรอเวลาให้ฝนหยุดตกแล้วเราไม่ทำอะไรเลยเหรอเฮ้ยเราต้องถ่ายคลิปเพื่อคุณดูเข้าใจไหม
แล้วเราจะถ่ายยังไง
เคยได้ยินไหมพิธีพึ่งไสยศาสตร์อ่ะมันมีตั้ง10 วิธีเนี่ยผม search Google ดูทุกคนดูนะหนูพิธีไล่ฝนมีตั้งแต่โบราณเช่นพิธีปักตะไคร้ซึ่งมีการสืบทอดกันมาถึงปัจจุบันเรามาดู9วิธีไล่ฝน1ปักตะไคร้ดูดิเนี่ยเฮ้ยไม่ทำอะไรหน่อยเหรอวะเนี่ยอย่างน้อยก็มีวิธีนะเว้ยมันหยุดนะเว้ยให้นั่งเฉยๆรอฝนหยุดจะได้ถ่ายคลิปไปทุกคนแฟนคลับจะดูยังไงคลิป Epic Time ไม่ลง
จะทำยังไง
เดี๋ยวรอดูจะทำให้ฝนหยุด
ตกมาฝนหยุดเลย
ไม่รู้แต่ต้องทำไงจะไปหาพี่บี้ดูพี่บี้เอาด้วยเปล่าเพราะพี่บี้เขาน่าจะถ่ายคลิป
โอ้ย อานุเลิกบ้าได้แล้ว
เนี่ยทุกคนดูดิผมจะถ่ายคลิปยังไงครับคือวันนี้เป็นวันที่ต้องถ่ายคลิปไงงั้นคลิปไม่มีลงวันอังคารไงปัญหาฮะปัญหาใหญ่ พี่บี้ครับ ผมจะไปหยุดฝนไปกับผมป่ะ
จะทำหยุดยังไง
ไป search มาที่วิธีหยุดฝนเนี่ยงั้นเราไม่ถ่ายคลิปวันนี้นะพี่เนี่ย1ปักตะไคร้2ปลูกตะไคร้3ตำเตียนให้แม่ไม้ออกปากดูเดี๋ยวเต็มเลยพี่ไปผมป่ะตอนนี้ไปลุยฝนกับผมป่ะไปป่ะเร็วไปเถอะไปเถอะตากฝนไปเลยนะ
เอาอะไรมาปัก
เดี๋ยวผมไปซื้อตะไคร้มาก่อนแล้วพี่เอาด้วยป่ะ
มันจะหยุดจริงเหรอ
เขาบอกมาทำตามนี้10 ข้อ
อ่า
เอางี้เดี๋ยวผมไปซื้อตะไคร้ให้แป๊บนึง
โอเคลองดู
งั้นเราไม่ถ่ายคลิปวันนี้ทุกคนไปทุกคนครับผมจะทำเพื่อทุกคนครับจะได้ถ่ายคลิปนะครับแล้วตอนนี้เสื้อฝนมีกี่ตัว
ตัวเดียวพี่
ผมไปครับผมไปครับ เขาบอกว่าวิธีแรกนะทุกคนนะก็คือการปักตะไคร้นะครับผมนะผมต้องไปซื้อตะไคร้ก่อนนะเพราะไม่มีใครมีตะไคร้เลยนะทุกคนที่นี่อย่าออกมาทำงี้นะเดี๋ยวเป็นหวัดนะฮะทุกคนแต่ผมนี่แข็งแรงฮะแข็งแรงมากมากฮะ Go เราต้องหยุดฝน อ๋อนี่โหนึกว่าอาบน้ำฮะเคยรู้ไหมว่าการปักตะไคร้นี่ทำให้ฝนหยุดนี่ต้องใช้กี่อันครับ พี่เขาบอก9 ต้นทุกคนจะได้เป็นสิ่งที่ดีนะเดี๋ยวผมต้องไปหาหญิงบริสุทธิ์ในสตูนะครับว่าใครบริสุทธิ์นะฮะ เด็กเล็กๆก็ได้ใช่ไหมฮะ5 ขวบขึ้นไป ต้องลองดูฮะเราจะได้อยู่อุ้ยขอบคุณมากครับเราได้ตะไคร้มาแล้วผมนะเพื่อจะหยุดฝนตกนะทุกคน คือตอนนี้ครับเราต้องหาหญิงสาวบริสุทธิ์เพื่อปักตะไคร้นะทุกคนนะพี่มีใครเป็นสาวบริสุทธิ์แนะนำผมไหมพี่เราต้องช่วยกันปักตะไคร้แล้วแหละ
เราจะไปหาใครได้
แต่ผมว่าผู้หญิงเขาคงไม่บอกเปิดเผยว่าใครบริสุทธิ์ไงแต่ผมมีวิธีครับพี่หน่อยดิ นี่หน่อยดิพี่รบกวนหน่อยไปปักตะไคร้กับพี่ก่อนไปปักตะไคร้กับพี่ก่อน
มันต้องให้ผู้หญิงปัก
กูมีวิกกูมีวิกพระเจ้าไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นผู้หญิงผู้ชายใส่วิกเขาก็ไม่รู้แล้วนี่ <laughs> นี่ ได้อยู่ได้อยู่นี่เห็นไหมแค่ซื้อตะไคร้มาทุกคนฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วเห็นไหมไอ้ท็อปเขาต้องปักยังไงวะ
เอาไอ้เนี่ยลงไงพี่
ปักเลยเหรอ
ใช่ปักเลย
เอางั้นลองปักดูก่อนนะปักแบบที่เข้าใจคือปักลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นายมูทำอะไร
ปักตะไคร้ยังไง
เลิกบ้าได้แล้วขึ้นมา
นี่
ทำไม
โอเค
นับ1 2 3ก่อน
ต้องนับด้วยเหรอ
ใช่พร้อมยัง
มาพร้อมแล้วพี่
เราจะทำให้ฝนหยุดตกทุกคนนะปัก
1 2 3
2 3เราจะทำให้ฝนหยุดตกทุกคนนะ เฮ้ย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 ดูฟ้า ฟ้าเริ่มสว่างผมว่าอีก2 นาทีไปผมว่าหยุดตกอ่ะ
ทั้งสวยทั้งโสดแล้วก็ซิงครับ
กูเชื่อ อะไรเห็นสว่างปะเห็นไฟสว่างนั้นปะ
มันตกนานแล้วมันก็หยุดสิ
ไม่อ่ะเป็นเพราะตะไคร้ ครับ10 นาทีแล้วไม่หยุดเลยดูเด็กกูเปียกหมดแล้วเนี่ย
ผมก็เปียกหมดแล้วเหมือนกัน
มันใช่เหรอวะปักอย่างเงี้ยไปเอามือถือมา search Google ไอ้ท็อป
ฮะ
เขาให้ปักความเขาให้ปักความ
เอ้าเหรอ
มันเลยไม่หยุดเนี่ย มาแน่รอบนี้มาแน่อุ้ยสว่างกว่าเดิมโอ๊กโอ๊กดูโอ๊กเฮ้ยของจริงเว้ยของจริงของจริงทุกคนจะใกล้ได้ถ่ายคลิปแล้วทีมบอกทีมงานเจมส์ standby รอเลย
เลิกบ้าแล้วขึ้นมา
เฮ้ยแต่มันเริ่มดูเบาลงทุกคน
ต่างกับเมื่อกี้ที่ขับรถไปนะพี่
มีความเป็นไปได้ว่ะทุกคน
เฮ้ย แล้วทำไมเราต้องมานั่งเปียกด้วยพี่
ก็รอฝนหยุดไง
เออเข้าร่มดีกว่าพี่
หรือว่าหาวิธีอื่นเพิ่มบ้างเผื่อจะให้มันเร็วขึ้น
มันจะมีอะไรดีกว่าปักตะไคร้พี่
ขอมือถือดิ search ไปหมดหน้าที่แล้วไปเนี่ยเมื่อกี้พี่ปักตะไคร้ไปเกือบชั่วโมงหนึ่งมึงดูท้องฟ้า
เออ
เรื่องจริงเนี่ย
ใกล้แล้ว
คราวเนี้ยพี่เลยจะเพิ่มอีกวิธีหลายๆวิธีให้มันช่วยเร็วขึ้นเนี่ยวิธีที่2คือปลูกจากไคร้อ่านดิ
ปลูกจากไคร้ก็คือตะไคร้โดยจะไปขอให้แม่ม่ายผัวตายเป็นผู้ประกอบพิธี คือคนที่มีผัวและผัวตายไปแล้วอ่ะอ๋อ
เอาไอ้ม่วงมาแต่งได้ปะพอได้ไหม
ได้ ส่วนโคนชี้ขึ้นจะต้องปลูกที่โล่งแจ้ง และหากจะให้มีผลชะงักต้องเปลื้องผ้าออกให้หมดเปลื้องผ้าออกให้หมด
ไปเรียกไอ้ม่วงมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องเพิ่มวิธีทุกคนมันตกแรงขึ้นแล้วนี่พี่เห็นป่ะดูท้องฟ้าเป็นไงแค่วิธีแรกพี่
ยังแรงเหมือนเดิมเลยนะ
10 วิธีมันต้องมีสักวิธีหยุดพี่จะได้ถ่ายคลิปได้เว้ย แต่งตัว
แต่งตัวเป็น
เดี๋ยวไอ้แมนจัดการให้เป็นแม่ไม้แป๊บนึง เป็นแม่ไม้แป๊บนึง นี่แม่ไม้มาแล้วครับม่วงอุ้ยแค่วิธีเดียวเมื่อกี้พี่ปักตะไคร้ดูดิเมื่อกี้แรงมากไหม
แรงมากพี่
มึงปักปุ๊บกูว่าหยุดรอบนี้เขาบอกว่า3อันเมื่อกี้พี่ search ดูในที่โล่งแจ้งตรงนี้ครับโล่งแจ้งหน้าบ้านเลยดิเขาให้ปักกลับด้าน3อันวิธีที่2อุ้ยตายแล้วแค่วิธีแรกฝนยังจะหยุดตกเลยว่ะม่วง
โอ้ยผมว่ามันหยุดแล้วมั้ง
เนี่ยให้มันชัวร์ๆปักเลย3อันพร้อมกัน ปักเลย1 2 3ปักให้มันแน่นๆเอาดินถมด้วยเอาดินถมด้วย เฮ้ยแป๊บรอดูผลก่อนรอแป๊บหนึ่งม่วงพี่ว่ามาแน่
ฟ้าใสแล้วพี่
เห็นปะของจริงทุกคนผมบอกแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมันคือเรื่องจริงไม่ต้องมีโปรดใจวิทยาไม่ต้องใส่อันนี้ของจริงครับและหากจะให้มีผลแบบชะงักต้องเปลื้องผ้า
แสงจัดมา ไม่ไม่
ไม่ไอ้ม่วงเขาบอกว่าถ้าเปลื้องผ้าคือผลจะหยุดชะงักหรือ
ไม่น่าใช่พี่
ม่วง
มันไม่ได้ผลหรอก
พอแล้วมั้งเปลื้องผ้าเขาบอกว่าเปลื้องผ้าผมจะชะงักเฮ้ยแป๊บเดียวม่วงแป๊บเดียว นี่ โอ้
หนูทำอะไร
ถ้าเขาบอกให้เปลื้องผ้า
พี่เดี๋ยวพี่ช่วยผมด้วยพี่
ปล่อยหนูปล่อยม่วง
นิดเดียวไอ้ม่วงเนี่ยมันไม่หยุดตกไอ้ม่วง
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
ไม่หยุดแล้ว
มันหยุดแล้ว
ไม่อีกนิดเดียวเขาว่า
มันหยุดแล้วพี่
ก็เขาบอกถ้าผลมันชะงักเลยไงครับถ้าเปลื้องผ้าปัก
พอแล้วเดี๋ยวเป็นหวัด
เพราะใครฝนหยุดตกเพราะใคร
มันหยุดเอง
เพราะใคร
มันหยุดเอง
เขาบอกว่าถ้าสมมติเปลื้องผ้าปัก3อันฝนจะหยุดแบบชะงักเลยทุกคนมาเริ่ม
มันหยุดแล้ว
ยังเนี่ยมันยังปล่อยๆอยู่นิดเดียวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
พอแล้วพี่มันหยุดแล้ว
เหมือน เทวดารับรู้
เขารู้แล้ว
พาร้องแปลว่าอะไรวะ
ร้องไห้เนี่ยแหละพี่ผมเนี่ยแหละ
เดี๋ยวรอดู5 นาที
แล้วผมใส่เสื้อได้ยังพี่
น่าจะได้แหละใส่เลย
ได้แล้ว
เฮ้ยแต่มันเบาลงไหนขอดูวิธีหนึ่งดิเครื่องรางอย่างหนึ่งที่ได้จากการสานให้เป็นรูปวัวที่เรียกว่าวัวธนูเมื่อสานแล้วปลุกเสกคาถาตามพิธีก็สามารถห้ามลมฝนได้หากโยนรูปวัวธนูลงในกองไฟไปเอาวัวมากับก่อกองไฟได้เลยครับไป เขาบอกให้เอาพับรูปวัว ฮะปลุกเสกแล้วเผาลงไปนะฮะทุกคนซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันไม่ทันฮะผมกลัวเนี่ยอุ้ย พระอาทิตย์เราไม่ต้องกลับแบบลำบากเห็นนะรู้ไหมเป็นเพราะไงให้ฝนหยุด
เพราะพี่เอก
ถูกต้อง เขาให้เผาครับแล้วปลุกเสกปลุกละ ปลุกละ ลงไปครับนี่ผมเอาหลายๆวัวฮะจะได้หยุดตกนะฮะน้องวัวน่ารักของเรานะฮะเริ่มหยุดยังวะเกมเป็นไง
ยังมีเม็ดเม็ดนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวรอดูอีกวัวอีกตัวหนึ่ง
เครื่องบินผ่านเนี่ย
ไฟไหม้ไฟไหม้ดับดับ
เดี๋ยวปากไก่เนี่ยดูดิดูพี่ดู
หยุด
เฮ้ยทุกคนหยุดแล้วอะ
เออหยุดจริงๆแต่ฝนมันตกนานแล้วเอกมันก็ต้องหยุดเป็นเรื่องปกติ
คลิปนี้ผมจะไม่ใส่โปรดใช้วิจารณญาณในงาน
อะไรนะอีกทีนี้
ผมในคลิปนี้ผมไม่ใส่โปรดวิจารณญาณคลิปนี้ของจริงไม่ต้องใช้วิจารณญาณ ดูเสื้อขาวเปียกไหมมีละอองฝนไหมมันชะงักจริงๆทุกคนไม่ต้องมีจักรยานในการดูรอบนี้ของจริง
วิจารณญาณ
ไม่ต้องมีจักรยานในการดูนะครับรอบนี้ไม่ต้องใส่ของจริงเฮ้พี่ก๊อฟมาดูดิฝนหยุดตกเลยจริงของจริงพี่ดู
พ่อเอกอ่ะ
เพราะผมพี่
พูดเป็นเล่น
ดูดิดูดิ
เอกทำไง
ปักตะไคร้เผาวัวปักตะไคร้3 ดอกโดยหญิงแม่ไม้
มันหยุดอยู่แล้วเปล่า
ไม่เป็นเพราะผมพี่
CG ปะเนี่ยทำ CG ปะเนี่ย
จี
ไม่มี CG พี่ CG ไหมล่ะ คลิปนี้ไม่ต้องมีปทวิทยาในงาน
อะไรนะ
อะไรนะไม่มีโปรดวิจารณญาณ
สุดยอดพี่เอก
ตาใสอ่ะ